กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนาสีเขียวสด มีผัวเมียคู่หนึ่ง อาศัยอยู่ด้วยกันอย่างเรียบง่าย ชายหนุ่ม ชื่อพ่อมี และหญิงสาว ชื่อแม่มะลิ ทั้งคู่เป็นชาวนาที่ขยันขันแข็ง พ่อมีมักตื่นแต่เช้ามืดเพื่อไปไถนา ปลูกข้าว พอพระอาทิตย์เริ่มแรงขึ้น ก็กลับบ้านเพื่อช่วยแม่มะลิทำงานในครัว ส่วนแม่มะลิก็ขยันไม่แพ้กัน เธอปลูกผัก เลี้ยงไก่ ทำอาหารทุกมื้อให้ครอบครัว พวกเขามีชีวิตเรียบง่าย แต่บางครั้งก็ต้องอดอยาก เพราะผลผลิตจากนาก็ไม่มากนัก วันหนึ่ง ขณะที่พ่อมีเดินไปที่ทุ่งนาเพื่อตรวจดูต้นข้าว เขาเห็นสิ่งของแปลกตาวางอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ มันเป็นตะกร้าเก่าใบหนึ่ง สีซีดจากแสงแดดและฝน ก้านไม้สานแน่นหนา แต่มีฝุ่นจับเต็มไปหมด พอมีหยุดยืน มองตะกร้าอย่างสงสัย แล้วค่อยๆก้มลงเปิดดู แต่ด้านในกลับว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย แปลกจริง ของเก่าของใครกันนะ พอมีพูดกับตัวเอง เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่คิดว่าเอามาเก็บไว้ก็คงไม่เสียหาย จึงหิ้วตะกร้าใบนั้นกลับบ้าน เมื่อพ่อมาถึงบ้าน แม่มะลิเห็นก็ยิ้มอย่างสงสัย เอ๊ะ นี่ของอะไรล่ะพี่ ทำไมดูเก่าเกินกว่าจะใช้สอย พอมียักไหล่ ไม่รู้สิเจ้า แต่เก็บไว้ก่อนก็ดี เผื่อเราจะเอาใส่ผัก ใส่ข้าวก็ยังได้ แม่มะลิพยักหน้า แต่ในใจเธอก็อดสงสัยไม่ได้ พอเอาตะกร้าไปวางไว้ในครัว ทั้งคู่ก็เริ่มสังเกตความแปลก พอจับตะกร้าเบาๆ มันเหมือนสั่นเบาๆอย่างมีชีวิต พอหมีหัวเราะลึกในใจ แต่ก็ยังไม่พูดอะไร และตั้งแต่นั้น พ่อมีกับแม่มะลิ ก็ตั้งใจเก็บตะกร้าไว้ในบ้าน โดยไม่รู้เลยว่า ตะกร้าใบนี้เป็นตะกร้าวิเศษ ที่สามารถเนรมิตสิ่งของตามใจคนถือ ได้หากพูดด้วยความจริงใจ ทั้งผู้ไม่รู้เลยว่าชีวิตธรรมดาของพวกเขากำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล
เช้าวันหนึ่ง หลังจากที่ผัวเมียตื่นแต่เช้า เพื่อทำงานในครัว แม่มะลิออกไปตลาดใกล้หมู่บ้านด้วยความเหน็ดเหนื่อย แต่เงินในมือเธอมีไม่มากนัก เธอซื้อผักเล็กๆน้อยๆไม่กี่ชนิดสำหรับทำอาหารเช้าและกลางวัน แล้วเดินกลับบ้าน เมื่อแม่มะลิก้าวเข้าบ้าน เธอวางถุงผักลงบนโต๊ะ แล้วเหลือบไปเห็นตะกร้าเก่าใบเดิม วางอยู่ในมุมห้อง เธอถอนหายใจอย่างเหน็ดเหนื่อย ฮ่า ถ้ามีผักเยอะๆกว่านี้ก็คงดี จะได้ทำแกงหลายๆ อย่างให้พี่มีกินเต็มที่ ทันใดนั้น เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาด ตะกร้าใบเก่าสั่นเบาๆ อย่างช้าๆ แสงเล็กๆ สะท้อนออกมาจากก้านไม้สาน แม่มะลิอุทานอย่างตกใจอะอะไรเนี่ย แล้วในพริบตาเดียว ผักหลายชนิดปรากฏขึ้นเต็มตะกร้า ทั้งผักบุ้งสด ฟักทองอ่อน พริกสด กะหล่ำปลี และมะเขือเทศแดงฉ่ำ จนตะกร้าเต็มล้นออกมาทั้งบ้าน แม่มะลิไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง ตาตะกร้านี้มัน มันทำได้ยังไง พ่อหมีที่เดินมาจากนา ได้ยินเสียง แวะเข้ามาดูแล้วก็ตาโตเหมือนคนตกใจ โอ้โห นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย แม่มะลิรีบยกมือป้อง พี่มี เรา เราไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ผักเยอะขนาดนี้จริง ๆ ใช่ไหม พ่อมีหยุดคิดสักครู่ แล้วจับตะกร้าอย่างระมัดระวัง เอ๊ะหรือว่าตะกร้าใบนี้ไม่ธรรมดา ทั้งสองเริ่มทดลองพูดด้วยความตั้งใจ พ่อมีพูดว่า ถ้ามีข้าวสารเต็มถุงก็ดีนะ จะได้หุงข้าวกินทั้งเดือน ทันใดนั้นข้าวสารกองใหญ่ปรากฏขึ้นเต็มตะกร้า แม่มะลิแทบล้มตัวลงนั่งด้วยความตื่นเต้น พี่มี นี่มัน มันเหลือเชื่อจริง ๆ ตะกร้าใบนี้มันทำได้ทุกอย่างเลย พ่อมียิ้มแก้มปริ แล้วหันมามองภรรยา นี่แหละ ชีวิตเราจะไม่อดอยากอีกต่อไปแล้วแม่มะลิ แม่มะลิหัวเราะด้วยความดีใจ แต่เราต้องใช้มันอย่างระวังนะพี่มี อย่าโลภมาก ตั้งแต่วันนั้น ผัวเมียคู่นี้เริ่มใช้ตะกร้าวิเศษเพื่อช่วยเรื่องอาหาร พวกเขาไม่ต้องกังวลเรื่องข้าว ผัก หรือของกินอีกต่อไป ทุกเช้า พ่อมีและแม่มะลิจะพูดกับตะกร้าอย่างใจดี ขอให้มีผักสดๆ และข้าวสารพอเพียงสำหรับครอบครัวเรานะ แล้วตะกร้าใบเก่าก็จะปรากฏสิ่งของตามที่ขอทุกครั้งทำให้พวกเขาใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายขึ้น แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่รู้ว่า ความสะดวกสบายที่มากเกินไป อาจทำให้เกิดความโลภได้ในอนาคตก็ได้
หลังจากที่ผัวเมียคู่นี้ค้นพบความมหัศจรรย์ของตะกร้า พวกเขาใช้มันเพื่อจัดหาอาหารและสิ่งของจำเป็นในชีวิตประจำวัน ชีวิตเริ่มสะดวกสบายขึ้นมาก แต่ความสุขนั้นกลับนำมาซึ่งความคิดบางอย่างในใจของพ่อหมี วันหนึ่ง ขณะที่พ่อหมีนั่งกินข้าวเช้ากับแม่มะลิ เขามองตะกร้าใบนั้นอย่างลุ่มหลง ถ้าเรามีผักมีข้าวมากมายขนาดนี้ แล้วถ้าเราลองขอสิ่งอื่น จะเป็นยังไงนะ พ่อหมีคิดในใจ หลังอาหารเช้า พ่อหมีจ้องตะกร้าและพูดออกมาเบาๆว่า ถ้า ถ้าอยากได้ทองหนึ่งก้อนแล้วนะ ทันใดนั้นตะกร้าเริ่มสั่น แสงเล็กๆสะท้อนออกมาจากก้านไม้สาน แล้วในพริบตา ทองแท่งเปล่งประกายสีเหลืองทองสดใส ปรากฏอยู่ในตะกร้า พ่อหมีอ้าปากค้าง ไม่เชื่อสายตาตัวเอง โอ้โห มัน มันจริงด้วยนะ แม่มะลิเดินเข้ามาเห็นก็อุทาน พี่หมี อย่า อย่าเพิ่งขออะไรเพิ่มเลย ของกินก็เพียงพอแล้วนะ อย่าโลภมากเลย แต่พ่อมีกลับหัวเราะและตื่นเต้นเกินห้ามใจ แม่มะลิ ถ้าเรามีทองเยอะๆ เราจะได้ซื้อควาย ซื้อที่นา ซื้อของทุกอย่างที่อยากได้เลยนะ แม่มะลิรีบเข้ามากอดสามี พี่ อย่าเลย ความสุขที่แท้จริงคือเรามีอยู่ด้วยกัน มีข้าวกินทุกวัน มีผักสดทำกับข้าว นี่แหละ เพียงพอแล้ว แต่พ่อหมีกลับไม่ฟังคำเตือน เขาเริ่มพูดขอสิ่งของฟุ่มเฟือยเรื่อยๆ ถ้าได้เงินกองใหญ่ก็จะซื้อบ้านใหม่ บ้านใหญ่ขึ้นจะได้ไม่ต้องอยู่กระท่อมเล็กๆอีกแล้ว ทันทีที่พูด ตะกร้าใบเก่าก็เริ่มสั่นแรงขึ้น และปรากฏเงินกองใหญ่ในตะกร้า พ่อมีตื่นเต้นสุดขีด แต่แม่มะลิก็เริ่มรู้สึกกังวล พี่มี พอเถอะ เรา เราอาจจะประมาทเกินไปนะ ตะกร้านี่ มันอาจทำให้เราลืมตัวได้นะ แต่พ่อมีไม่ฟัง เขาเริ่มมองตะกร้าแล้วคิดว่า ถ้าเรามีทุกอย่างจริงๆ ชีวิตคงสมบูรณ์แบบสุดๆไปเลย ช่วงเวลานั้นเอง หมู่บ้านเริ่มสังเกตว่า ผัวเมียคู่นี้ร่ำรวยขึ้นอย่างรวดเร็ว บ้านเล็กๆของพ่อมีกลับเต็มไปด้วยข้าวสาร ผัก ผลไม้ และทองคำ ผู้คนเริ่มซุบซิบกันว่า ผัวเมียคู่นี้ทำไมถึงร่ำรวยขึ้นเร็วจังนะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ต้องระวังพวกเขา เพราะอาจเกิดเรื่องไม่ดี ความโลภเริ่มบังตาพ่อมี เขาแทบไม่ได้สนใจเสียงเตือนของแม่มะลิ และไม่ได้สนใจสิ่งรอบตัว และนี่คือจุดเริ่มต้นของบทเรียนสำคัญ ความโลภที่มากเกินไป จะนำพาเรื่องไม่คาดฝันเข้ามาในชีวิต
หลังจากที่พ่อมีหมกมุ่นกับความโลภของตนเอง ชีวิตของผัวเมียคู่นี้เริ่มเปลี่ยนไป บ้านเล็กๆของพวกเขาเต็มไปด้วยทองคำ เงินกองใหญ่ ข้าวสารและผักสด พ่อมีไม่สนใจอะไรอีกแล้ว นอกจากการขอสิ่งฟุ่มเฟือยจากตะกร้าวิเศษ
วันหนึ่ง ข่าวลือเริ่มแพร่ไปทั่วหมู่บ้านว่า ผัวเมียคู่นี้ร่ำรวยขึ้นอย่างรวดเร็ว จากที่เคยยากจน กลายเป็นเจ้าของทองคำและทรัพย์สินมากมาย ชาวบ้านบางคนเริ่มอิจฉา บางคนก็หวาดระแวง พวกเขาก็พากันซุบซิบนินทา ผัวเมียคู่นี้ใช้วิธีไม่ธรรมดาแน่ ๆ ระวังไว้เถิด ความโลภมักนำภัยมา และแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ในคืนหนึ่ง ขณะที่ผัวเมียกำลังหลับสนิท เสียงก้าวเท้าและเสียงหัวเราะเบาๆ ดังมาจากด้านนอกบ้าน พ่อมีลืมตาตื่น และรีบมองออกไป เห็นโจรสามคนกำลังย่องเข้าบ้าน เพื่อขโมยทองคำและทรัพย์สิน พ่อมีตื่นตระหนก รีบวิ่งไปหยิบตะกร้า ตะกร้า ช่วยเราด้วย เขาร้องขอด้วยความกลัว ตะกร้าเริ่มสั่นแรงกว่าทุกครั้ง แสงวาบออกจากก้านไม้สาน และทันใดนั้น ก้อนหินขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นเต็มตะกร้า จนร่วงลงบนพื้นบ้าน เสียงก้อนหินกระแทกดังสนั่นทำให้โจรตกใจสุดขีด พากันหนีตายไปทันที พ่อมียืนตัวแข็ง มือสั่น และหันมามองแม่มะลิ แม่ แม่มะลิ เราจะทำยังไงดี บ้านเราพังหมดแล้ว แม่มะลิร้องไห้โฮ พี่ เห็นไหม ความโลภของเราเกือบทำให้ครอบครัวเราไม่ปลอดภัย เราไม่ควรใช้ตะกร้าเกินความจำเป็นแบบนี้ พ่อมีสะอึก ทำอะไรไม่ถูก เขาเริ่มรู้สึกผิดจับใจ ทั้งคู่มองตะกร้าวิเศษใบเก่า ที่สั่นเบา แสงจางลง เหมือนกำลังเตือนสติพวกเขา ตะกร้า ขอโทษที่เราไม่ฟังคำเตือนของเจ้า พ่อมีพูดด้วยน้ำเสียงสั่น แม่มะลิพยักหน้า ชีวิตเราแทบพังเพราะความโลภ พี่เห็นไหม พอเพียงและความพอดีสำคัญที่สุด คืนนั้น พ่อมีและแม่มะลิตื่นมาคิดทบทวน พวกเขารู้ว่าแม้ตะกร้าวิเศษจะให้ทุกสิ่งได้ แต่ถ้าใจคนไม่ยับยั้ง มันก็จะนำภัยมาแทนความสุข และนี่คือบทเรียนสำคัญที่สุด ความโลภและความประมาท อาจทำให้ทุกสิ่งที่เรามีเสียไปในพริบตา
หลังจากเหตุการณ์โจรยกพวกมาปล้นบ้าน พ่อมีและแม่มะลิต่างรู้ตัวว่า ความโลภเกือบทำให้ครอบครัวพัง เช้าวันใหม่ ทั้งคู่ลุกขึ้นด้วยหัวใจหนักอึ้ง แต่ก็เต็มไปด้วยความตั้งใจที่จะปรับชีวิตให้ดีขึ้น พ่อมีเดินไปหยิบตะกร้าใบเก่า แล้วพูดด้วยเสียงจริงใจ
ตะกร้า ตั้งแต่วันนี้เราจะขอสิ่งที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น ขอให้มีข้าวสารพอเพียง มีผักสดสำหรับทำอาหาร และมีน้ำดื่มเพียงพอสำหรับครอบครัวเรา ทันใดนั้น ตะกร้าสั่นเบาๆ แสงจางๆสะท้อนออกมา แต่สิ่งของที่ปรากฏออกมาก็เป็นเพียงข้าวสาร ผักสด และน้ำดื่มพอดีสำหรับวันนั้น แม่มะลิยิ้ม และเอามือจับมือสามี พี่เห็นไหมล่ะ ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่ทองคำหรือเงินมากมาย แต่คือการมีอยู่พอเพียง และได้อยู่ด้วยกันต่างหาก ตั้งแต่วันนั้น พ่อมีและแม่มะลิใช้ชีวิตอย่างพอดีและพอเพียง ทุกเช้า พวกเขาจะเก็บตะกร้าไว้ที่มุมบ้าน แต่ใช้มันเพียงเพื่อของกินที่จำเป็น พวกเขาไม่ขอทอง ไม่ขอเงินกองใหญ่ ไม่ขอสิ่งฟุ่มเฟือยอีก ผัวเมียคู่นี้ยังแบ่งอาหารและข้าวสารจากตะกร้าไปช่วยเพื่อนบ้านที่ขาดแคลน ทำให้ทุกคนในหมู่บ้านรักและเคารพ พ่อมีพูดกับแม่มะลิในวันหนึ่ง แท้จริงแล้ว แม่ตะกร้าวิเศษไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เราเป็นคนดี แต่ใจของเราต่างหากที่เป็นสิ่งวิเศษ แม่มะลิหัวเราะและโอบสามี ใช่เลยพี่ เรามีอยู่ มีข้าวกินทุกวัน มีบ้านอบอุ่น และได้อยู่ด้วยกัน นั่นแหละคือความสุขที่แท้จริง เวลาผ่านไป ผัวเมียคู่นี้ยังคงอาศัยอยู่ในบ้านเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น พวกเขาเรียนรู้ว่าชีวิตที่เรียบง่าย พอเพียง และเต็มไปด้วยความรักนั้น มีค่ามากกว่าสิ่งใดในโลก และตั้งแต่นั้นมา ตะกร้าวิเศษก็กลายเป็นเพียงเครื่องเตือนใจให้ผัวเมียคู่นี้ รู้จักพอ ไม่โลภ และแบ่งปันความสุขกับผู้อื่น พ่อหมีและแม่มะลิอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข มีรอยยิ้มบนใบหน้า เสียงหัวเราะในบ้าน และอาหารพอเพียงในทุกวัน และนี่คือ บทเรียนสุดท้ายของตะกร้าวิเศษ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งของ แต่คือการพอเพียง อยู่ด้วยกัน และรู้จักแบ่งปันสิ่งดีๆ